รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย เกิดที่ไหนไหน เป็นไทยด้วยกัน วันนี้ อยากจะพูด อะไรสักเรื่องหนึ่ง นะครับ มีคน ถามผมเสมอ ขึ้นเวทีหรือเปล่า นะผมไม่ทราบเวทีอะไร ผมมีเวทีของผมเองอะ คนเราเหมือนกันไม่ได้หรอก แต่มีความหลากหลาย แต่เราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันได้ นี่สิหนึ่งเดียวก็คือ ใจเราเองนี่แหละ นะครับ ก็พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย จะเล่าให้ฟัง ผม92กว่าแล้ว ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะครับคนชอบ มาถามผมหลายๆสิ่งหลายอย่าง ผมพูดอยู่เสมอว่าชีวิตคนเราเนี่ย เกิดมาเนี่ยกว่าจะมารู้จักกันได้เนี่ย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นานแสนนาน นะครับ แต่ว่าเมื่อรู้จักกันแล้วเนี่ย นะครับคำพูดเพียงคำเดียวแหละ ทำลายสามัคคีทำลายความรัก ทำลายความเข้าใจซึ่งกันและกัน อย่าทำนะครับ นี่ผมถือปฏิบัติอย่างนี้ นะครับ นี่เป็นเรื่องหนึ่ง มี ความลับที่ไม่ลับ นะมีคนถามผมว่าทำไมถึงแข็งแรง ผมบอกว่า อย่าทุกข์ นะครับ อย่าเป็นคนโกรธง่าย ดับซะ ทำงาน นะครับ ผมทำงาน5 ทุ่ม 2 ยาม